สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า Sunny 368G ของเราเหมือนเดิมนะครับนี่ผมไปติดมาละ ซื้อมาติด กันรอยนะครับ ดูระวังแค่ไหนก็โดนนะนี่ดูดิ อันนี้มันไม่มีนะ เป็นขนแมวละ เรียบร้อยครับ มันก็ยังโดนอีกนะ ตอนแรกก็แถวๆนี้ แต่ติดแล้วทีนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ละ อันนี้ ฝาถังน้ำมันแล้วติดละ ก็สวยดีนะ ผมสั่งตอนอยู่ในรูปผมก็คิดว่ามันจะได้ถึงเนี้ยไอตัวเนี้ย เอามาโผล่มามีแค่นี้นะครับมีแค่ชุดเนี้ยชุดลาย ส่วนไอตัวเนี้ย สั่งอีกต่างหากนะ ดูใน ร้าน ที่ผมสั่งอ่ะ ไม่มีตัวนี้มาผมได้สั่งเพิ่มนะครับผม ก็ติดเรียบร้อยแล้วกันรอย แล้วก็ นี่ สำคัญ เรียบร้อยได้มาแล้วนะครับผมใช้เวลาประมาณ เดือนนิดๆนะครับได้มาแล้ว ก็ป้ายทะเบียน ติดมาแล้ว นะผม ไม่ได้เลือกเลขนะผมแค่บอกว่าผมไม่เอาเลขอะไรแล้วเขาก็มาให้ไวอยู่ คิวไวอยู่ ก็เนี่ยผมพบปัญหาผมไปให้เขาปรับนิ่มโช้คมา ผมปรับแล้วความรู้สึกผมก็คือช่วงขี่ไประยะสัก 50-70 แล้วน้ำหนักมันเทนะครับน้ำหนักมันเทนั่งสองคน หรือคนเดียวน้ำหนักมันเท ไอ้เนี่ยมันงอ มากมันงอลงมาถึงนี่เลย งอถึงนี่เลยเสร็จแล้ว มันทรงเหมือนมันบิดเป็นตัว S นะครับ ทรงบิดเหมือนตัว S อย่างเงี้ย โค้งขึ้นไป โค้งลงมา มันดัง เหมือนตอนเรากำเบรกเลย ไม่รู้ว่าเพราะ อะไรนะแต่เหมือนมันเป็นเพราะมันโดนบีบหรือเปล่าผมก็ไม่เข้าใจ ใครรู้ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับเนี่ยเป็น แล้วก็ที่เขาพี่เขาบอกมีปัญหามันจะขูดเห็นไหมครับ มันจะขูดข้างในเนี่ยให้ดูใกล้ๆนี่นะมันจะขูดข้างในนะครับผม แล้วก็เนี่ย เป็น งอเห็นไหมชัดเลยผมเอาเคเบิลไทมาล้างไว้หน่อยนึง ก็ลองถอดแล้วถอดแล้วมันก็เป็นนะครับถอดแล้วก็เป็น เบะออกซ้ายขวาสองเส้นนี่เลยนี่ผมก็มาใส่ ไปใหม่ เดี๋ยวใส่นิดเดียวแล้วก็ชุดสูงขึ้นมานะครับผม แล้วก็ลองขย่มดู มันก็พับนะครับ แต่ช่วงขี่ธรรมดายังไม่ได้ลองนะตอนนี้ผมปรับคืนมาค่าเดิมแล้วโช้คตอนแรกให้เขาปรับลงมานิ่มนิ่มมากนิ่มนิ่มแบบ นิ่มเลยอะ แต่พอ มันนิ่มมากๆแล้วผมเริ่ม ได้ยินเสียงเบรก ก็เลยชำเลืองดูตอนนี้ปรับให้คืนค่าเดิมแล้วที่ซื้อมาทีแรกนะครับผมปรับคืนค่าเดิมแล้ว ก็มีตัวเนี้ยที่เป็นน่าเป็นห่วงนะครับ น่าเป็นห่วงจริง ไม่รู้ว่ามันไปดันจานเบรก ผมมากแค่ไหน แต่ก็ยังไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ เบรกก็ยังหนาเหมือนเดิม ครับยังอยู่ดีนะครับ ยังอยู่ดีแต่ว่าการจับเบรกนี่ ถ้ามันดันมากๆก็ยังกลัวอยู่เดี๋ยวลองไปสักพักหนึ่งถ้าไม่ อะไรยังไงก็เดี๋ยวอาจจะเข้าศูนย์ไปเช็คสักหน่อยก่อน จะ 4,000 นะครับ แต่ถ้ายังไม่มีอะไรปัญหาอะไรก็จะ ยังไม่ไปนะ ก็มี plan นะครับผม ว่าจะ ไป ภาคอีสาน ปลายเดือนนี้นะครับ ช่วงสัปดาห์หน้า 20 กว่า ไปสกลก็จะเป็นงานวิ่งไกลนะครับไกลครั้งแรก ผมไปวิ่งระยะกลางมาแล้ว สัก200 กว่าโล นะครับ ไปกลับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปวิ่งระยะไกลนะครับผมอ๋อลืมบอกไปเลยนี่ผมเอาให้น้องมันไปกลึงมาแล้วนะครับตัวนี้ บาร์บนของ โมโต โวฟเหรอ หรืออะไร <laughs> ไม่เข้าใจมันอ่านว่าอะไรแต่ทีนี้มันใส่ไม่ได้ตัวเนี้ยมันเล็ก ผมว่าน่าจะใส่กับพวกPCX ได้แต่ว่าพอมาใส่กับของตัวเองแล้ว มันแน่นผมก็เลยให้น้องมาไปกลึงมา เรียบร้อยแล้วก็เข้าได้นะครับผมก็เลยได้ยางรองมาลอง เอายางรองของไอตัวขาจับตัวเนี้ย มาลองนะครับผม นี่เลย ก็สวยดีนะครับดู ถือว่าแข็งแรงนะ แข็งแรงมาก นะครับ ก็ ที่จับโทรศัพท์ ก็ดีนะครับใส่ตอน ช่วงหน้าฝนนะกันฝนได้ดี เพราะว่า ไว้ดู GPS โอ้ย แล้วก็ อาจจะหาตัวที่กันสะเทือนมาใส่ ถ้ามันจะต้องวิ่งไกลๆจริงๆแล้วมันต้องจำเป็นต้องใช้ต้องเปิดนะอาจจะหาตัวกันสะเทือนมาใส่ตามทางที่มัน เป็นทางดินอย่างเงี้ยครับ จะได้ลองหาตัวดีๆมาใส่อีกทีนึงอันนี้ก็ไม่ถูกนะผมก็ว่าราคาก็ เอาเรื่องอยู่ ใส่แล้วก็แน่นแน่นแน่นหนาดี มีภาพที่ผม ลงช็อต ใน YouTube ไปนะครับ ก็ เป็นมุมเนี้ยนะผมตั้ง แล้วก็เข้า เดี๋ยวผมจะแปะให้ดู นะครับ ก็ อันนี้ทำมาแล้วใส่ไปแล้วซื้อมาตอนนั้นมันช่วงโปรนะผมได้มาประมาณ200นิดๆผมไม่รู้ว่าเต็มเท่าไหร่จำราคาไม่ได้ นะครับผมซื้อมาก็ เหมือนเดิม <laughs> ซื้อมาก็ไปกลึง ก็เสียเพิ่มเหมือนเดิม ให้ค่าขนมน้องไป นะครับติดมาเรียบร้อยแล้ว พร้อมใส่อุปกรณ์ อาจจะดูโทรศัพท์ ราคากลางๆไม่เท่าไหร่มาใช้กับรถนะครับหรือไม่ก็เดี๋ยวติดจอเดี๋ยวคิดดูอีกที นะครับผมคิดดูอีกทีแต่ถ้าเป็นโทรศัพท์มันก็ได้ใช้ประโยชน์อย่างอื่นด้วยก็เดี๋ยวดู ทีว่าจะ เอาแบบไหนนะครับผมอ๋อแล้วก็ไอ้นี่ชาร์จแบตผมลองแล้วนะครับชาร์จดีมาก ชาร์จโคตรดีเลย ว่าตอนที่ผมชาร์จอะ แบตจาก 20% อะใช้เวลา <coughs> ในการชาร์จ40 นาที เหมือนบ้านอะขึ้นมา 80-90 คือว่าดีเลย ก็เดี๋ยว สัปดาห์หน้านะครับ ผมว่าจะไปออกทริปนะ ไม่เชิงทริปหรอกก็ขี่กลับบ้านแฟนนะครับที่สกล เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศข้างทางมาฝากก็เดี๋ยวจะขึ้นไปทางเส้นสายอีสานนะครับผม ไปทาง โคราชขอนแก่นนะครับเข้าสกลขากลับไม่แน่อาจจะวิ่งมาเส้นอยุธยาก็ได้นะครับ ไปแถวพุทธเบิกเขาค้อนะครับผม ก็เดี๋ยว บรรยากาศเป็นยังไงนะครับทั้งขาไปและขากลับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับในการ จะเรียกว่า run in หรือเปล่าที่พี่ๆเขาใช้กันนะครับระยะไกลครั้งแรกของผมนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับฝากติดตามผลงานกดไลค์กดแชร์มีอะไรที่จะแนะนำคอมเมนต์มาได้เลยนะครับพร้อมปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่ คลิปก่อนๆหน้าที่แนะนำเข้ามาให้ลดเสียงเพลงนะก็เดี๋ยวผมจะตัดเป็นช็อตๆของมือใหม่หัดทำนะครับ เกิดมีอะไรจะต้องแก้ไขแนะนำได้ทันทีนะครับผม วันนี้ผมก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย